สี่สิบแปดบาททุกตัวนะครับวันนี้กับพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวนะครับสี่สิบแปดบาทนะท่านลูกค้าหาโอกาสที่เชิญมันจะเป็นเสื้อเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่เราขายสี่สิบแปดบาทนะครับขอเรียนเชิญนะครับสี่สิบแปดบาทนะครับอย่ารังเลใจขายสองวันนะครับวันนี้โอตาขายเนาะ สี่สิบแปดบาททุกตัวนะครับโอกาสที่เชิญงานนะครับ เอาเป็นกระบะนี้นะครับ ถ้าลูกค้านะจะยินตามพันนี้เชิญตอนนี้เลยนะครับ
อ่าสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไมค์ก่อน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขาสั้นเกงขาสามส่วนครับ
มาแล้วมาแล้วนะฮะวันนี้สี่สิบแปดบาทมาถึงแล้วนะฮะมาถึงแล้วนะเดี๋ยวผมหามุมก่อนหามุมก่อนนะจ๊ะ โอ้ ขออนุญาตถ่ายรูปเป็นภาพนิ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อเดี๋ยวเราจะมาต่อ
เดี๋ยวนะครับสี่สิบแปดบาทหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีอีกแล้วนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับสี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวนะครับ โอกาสที่สวยงามนะท่านลูกค้าได้ยินราคาตรงนี้เลยนะครับสี่สิบแปดบาททุกตัวนะครับ
มาเลยมาเลยจ้าอ่ะ มามามาสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมอ่าถ้าอยู่ทั้งบ้านก็ติดตาม Live สดกันไปก่อนนะครับผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งแป๊บหนึ่งนะครับนี่นะจ๊ะเอาสี่สิบแปดบาทมาแล้วจ้าสี่สิบแปดบาท มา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 สี่สิบแปดบาท เดี๋ยวถามว่าเอ๊ะทวีกิจมีอะไรเนาะสี่สิบแปดบาท <laughs> โอ้ย เยอะจริงๆเยอะจริงๆคุณผู้ชมเยอะมากๆโอ้โหเยอะจริงๆอ่า เอาเลยจ้าสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาทวันนี้ อ่าคุณผู้ชมอ่ะดูก่อนนะดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง มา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 โอ้ คึกคักคึกคักคึกคัก เออคึกคักคึกคักคึกคัก อ่าจ้า อ่ามาจ้ามาเลยจ้ามาเลยสี่สิบแปดปีสี่สิบแปดบาทเดี๋ยวนะพิมพ์แคปชั่นก่อน
สี่สิบแปดปีที่กี่ตัวนะครับเอาไปเลยสี่สิบแปดบาททุกตัวนะจะเป็นเกงขาสั้นเกงขายาวเกงขาสามส่วน จะเป็นของเด็กผู้ใหญ่วัยรุ่นเราขาย สี่สิบแปดบาทได้ไปจ่ายแค่เดียวนะครับสี่สิบแปดบาททุกตัวนะลูกค้าสองวันเท่านั้นนะครับมีวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับครับมีวันนี้พรุ่งนี้นะครับขายสี่สิบแปด
โอ้โห อ่ะเริ่มแล้วคุณผู้ชมเริ่มแล้ว วันนี้อ่ะเชิญจ้าเชิญจ้าแคชเชียร์เครื่องไหนว่างเชิญจ้าอันนี้สาวสวยประจำทวีกิจนะครับนี่ ใจรักใจรักอ้าวสี่สิบแปดบาทเดี๋ยวผมจะพาเขาไปดูข้างในคุณผู้ชมนะเดี๋ยวตอนนี้ให้ลูกค้าเลือกซื้อเลือกหากันก่อนว่าสี่สิบแปดบาทเรามีอะไรขายกันบ้างนะครับสี่สิบแปดบาท มาเลยจ้ามาเลยจ้าสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมสี่สิบแปดบาทอ่าเปิดกล้อง Live กันแล้วนะครับ
ไม่ได้จัดในทองนะครับวันนี้เราจัดในทองในคุณลูกค้านะครับ วันนี้พรุ่งนี้ นั้นนะครับ สี่สิบแปด บาททุกตัวนะครับลูกค้าจะเป็นเกงขาสั้นเกงขายาวเอาไปเลยนะครับเกงขาสามส่วนมีให้ท่านเลือกมากมายเสื้อของคนนะ
มาแล้วจ้ามาแล้วมาแล้วโอ้ ไลฟ์สดแล้วไลฟ์สดแล้วโอเคนะครับอ่าสอบถามกันได้คุณผู้ชมสอบถามกันได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตส่งก่อนแป๊บหนึ่งนะครับโอ้โห ตอบคำถามคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชมนะใครที่สอบถามทางไลฟ์สดก็ได้นะครับใครที่สอบถามเนี่ยตอนนี้ก็ ทางไลฟ์สดก็มีทาง inbox ก็มี <laughs> add ไลน์ก็มีโอ้ผมโอ้อ้าวสนุกสนุกสี่สิบแปดบาทวันนี้นะเรียนเชิญกันได้เลยนะครับสี่สิบแปดบาทนะครับ มาเลยมาเลยมาเลยมา อ่าสนุกสนานกันแล้ววันนี้นะสี่สิบแปดบาททุกตัว อ่าผมให้ดูเป็นปริศนากันก่อนนะว่าเอ๊ะเขามีอะไรขายสี่สิบแปดบาทกันบ้าง <laughs> ก่อนที่จะเฉลยอ่ะเราต้องให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะ ประมาณนี้จริงๆนะ <laughs> ประมาณนี้จริงๆอ่า โอ้ยเยอะจังเลยเยอะมากๆ
ถูกมากจริงๆครับสี่สิบแปดบาทนะครับเดี๋ยวครับจากในเราในสุดทางฝั่งนี้นะครับทาง
เออ
นี้นะครับขายในราคาเดียวกันหมดนะครับสี่สิบแปด
ครับนี่
เกงผู้ชายครับเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่ก็ขาย
โอ้โห นี่
แล้วก็ลูกค้านะสี่สิบแปดบาทโอ้โหถูกจริงๆนะครับหมดแล้วหมดเลย จากสองวันนะลูกค้าจากวันนี้พรุ่งนี้นะครับสี่สิบแปดบาทนะครับ
อ่าเชิญครับเชิญครับ
เลยนะลูกค้านะครับนะครับโอกาสเดินมามีอีกแล้วนะครับสี่สิบแปดบาทนะครับโอ้โหถูกก็ถูกนะครับนะครับโอกาสเดินมามีอีกแล้วนะครับสี่สิบแปด
เดี๋ยว
นะครับลูกค้าเข้าแล้วมาเลยนะครับสี่สิบแปดบาท
เห็นไหม <laughs> โอ้โห
ที่ผมมีมาตรงนี้แล้วก็ขายในราคาเดียวกันหมดนะครับ
โอ้โห
นะครับ
อ่ะมามาสงสัยใช่ไหมอะไรเอ่ย
ที่เดินมาอีกแล้ว ลูกค้าอย่าปล่อยให้หลุดลอยไปโอ้ยเสื้อข้างๆเฉยๆสี่สิบแปดที่เคย
<laughs> โอเคอ่ะมา
เดี๋ยวนะครับโอกาสที่สวยงาม
เดี๋ยวนะโอ้โหคุณลูกค้า
สี่สิบแปดบาท
เยอะจริงๆเยอะจนผมแบบเอ้ยอะไรเนี่ย
มีสองวันนะ
<laughs> อ่า
ผมมีราคาอยู่
อ่ะสงสัยกันใช่ไหมเสื้อผ้าทุกอย่างทุกชนิดสี่สิบแปดบาทกันหมดเลยคุณผู้ชม เชื่อผมเถอะว่าทวีกิจจัดจัดรายการดีๆแบบนี้หายากนะอ่ะ กดไลค์กดแชร์ต่อๆกันไปคุณผู้ชมนะกับรายการดีๆกันแบบนี้นะครับนี่ห้าง Taweekit Supercenter ช่วงนี้จัดรายการฉลองครบรอบ สี่สิบแปด ปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับเราลดราคาเหลือ สี่สิบแปด บาท สี่สิบแปด ปี สี่สิบแปด บาทคุณผู้ชมมากันได้เลยจะมากันได้เลยนะสี่สิบแปด บาทนะ อย่าช้านะช้าอย่าช้าช้าอดหมดด้วยนะจ๊ะช้าอดหมดด้วยนะโอ้เยอะจังเลยเยอะจริงๆเยอะมากมายเยอะจนไม่หวาดไม่ไหว <laughs> โอ้ยผมก็ เออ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  นะอ่ะตามนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวพาชม
ลูกค้าได้แล้ว
โอเค
นี้นะครับอย่าเดินออกไปไหน
มาต้องใส่แมสด้วยคุณผู้ชมต้องใส่แมสด้วยนะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วนี่มา นาทีทองนาทีถูกจัดรายการสองวันเท่านั้นนะสองวันนะสองวันสี่สิบแปดบาทสองวันสี่สิบแปดบาทสองวันสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมอ่าผมให้ดูด้านในก่อนเพราะว่ากล้องผมสามารถสูงได้สูงได้สูงจริงๆตอนนี้นี่เอาเอาเอา โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นาทีทองนาที
โอ้โหโอ้โหโอ้โหนี่โอ้โห
เสื้อก็สี่สิบแปดบาท
อ่ะสี่สิบแปดสี่สิบแปดสี่สิบแปด
ก็เอาได้นะครับเอาไปเลยนะครับสี่สิบแปดบาทนะครับ ในรถเข็นก็มีนะครับสี่สิบแปดบาทนะขายวันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ
สองวันสองวันคุณผู้ชมเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์หน้านะเสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์หน้าคุณผู้ชมนะสี่สิบแปดบาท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 นี่ โอ้โห โอ้โหสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาทนะอ่ะมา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 
สี่สิบแปดบาทนะครับลูกค้าอย่าลังเล
บรรยากาศอย่างนี้กลับมาอีกแล้วคุณผู้ชม
ได้นะครับสี่สิบแปดบาท
บรรยากาศแบบโอ้โห อ่ะ มาเลยจ้ามาเลยสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาท อ่ะสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาท ทุกอย่างสี่สิบแปดบาทมาเลยจ้ามาเลยจ้าอ่ะมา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 ทุกอย่างสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมนะครับมาเลยจ้ามาเลยนี่นี่นี่มีอะไรกันบ้างมีเสื้อ เสื้อผ้า
มาแล้ววันนี้เราจัดพิเศษนะครับ
นี่ มีเสื้อผ้า มีกางเกงใน นี่ทุกอย่างเรามีให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหานี่พยายามแทรกเข้ามาถ่ายให้คุณลูกค้าได้เห็นนะเดี๋ยวปรับหน้ากล้องก่อนแป๊บหนึ่งนี่เอาชัดเจนชัดเจนชัดเจน ชัดเจนชัดเจนนะอ่ะผมพยายามมาทางนี้ด้วย
นะครับเกงขาสั้นเกงขายาว
นี่โอ้โห อันนี้ยังเทสินค้าไม่หมดนะคุณลูกค้านะเดี๋ยวเท ลงไปเยอะกว่านี้อีกโอ้โหโอ้โหเกลี้ยงก็มีนะ โอ้โห อ่ะ นี่อ่ะมาแล้วมาแล้วสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาท จ้ะไม่ต้องอายจ้ะไม่ต้องอายเรามีความสุขด้วยกันวันนี้นะจ๊ะ ผมเข้าใจคนมีครอบครัวนะ ผมเข้าใจคนมีครอบครัวผมเข้าใจ
คู่ไม่เจอเลย
หาอะไรจ้าหาคู่ไม่เจออ่ะอันนี้คือคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านมาทันอยู่นะครับเราจัดนาทีทองกันสองวันนะฮะวันนี้กับวันพรุ่งนี้ส่วนเสาร์อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเอาสินค้าตัวใหม่มาเติมอีกนะครับนี่กำลังจะเติมอยู่อันนี้คือน้องฝ้ายนะจ๊ะเออเดี๋ยวก็ลาคลอดแล้วแหละ เออสี่สิบแปดจะสี่สิบแปดเออนะ ทั้งรองเท้ากางเกงในชุดชั้นในบ็อกเซอร์เกงขาสั้นเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตต่างๆนักนามากมายมากมายสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาททุกตัวเลยสี่สิบแปดบาททุกตัวนะจ๊ะโทษทีนะครับขอทางแป๊บหนึ่งครับโอเคนะ
พรุ่งนี้นะครับ
เอาสี่สิบแปดบาทอ่าอ่ามานี่มาเอาโคโซโคโซ
วันครับ
เอาโคโซ
วันนี้พรุ่งนี้นะครับ
เอออ่ะโอเค
สองวันนะวันนี้พรุ่งนี้นะครับ
อ่าอ้าวอ่าโอเคโอเค
จัดสองวันนะครับ
จับสองวันจับสองวัน
ปีฟิจิกูมนะครับ
อา
เราขาย่วันนี้สองวันนะครับ
อ่าอุ้ย
นี้กับพรุ่งนี้สี่สิบแปดบาทโอ้โหถูกจริงๆนะครับจะเป็นเสื้อเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่
อ่าเออเออโอ้โห สี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาท นั่นไง มีไมค์พร้อม นะนะโอเคโอเคอ่ะอยากไปจางเป็นยังไงพี่นางหายดียัง น้องๆเขาส่งความคิดถึงนะเห็นไหมนี่น้องส่งความคิดถึงพี่นางเห็นไหมนี่พี่นางคิดถึงไหมล่ะเป็นยังไงล่ะนี่แผนกพี่นางเลยนะนี่ พี่นางส่งซิกมาแล้วเจ๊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 พี่นางเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม สวยขึ้นนะวันนี้ <laughs> อ่าอ่าโอเคอ่าสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาททุกอย่างสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมนะทุกอย่างสี่สิบแปดบาทก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับตรงนี้จุดนี้บริเวณนี้นะครับก็ช่วงนี้เราพักเสียงสักแป๊บหนึ่งก่อนนะสักแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวไปลากลำโพงมาใหม่ก่อน <laughs> คือโฆษกผมนะพูดจนลำโพงแตกอะ <laughs> เสียงแตกหมดเลยอะแล้วโฆษกผมได้สุดยอดแล้วนะอ่ะยังอยู่ที่สี่สิบแปดบาทกับรายการวันนี้นะครับกับรายการวันนี้ กับรายการวันนี้เอา เอ่อต้องถอด พี่จอยต้องปิดให้ดีก่อนเด้อ ของใหม่ของใหม่ <laughs> ของใหม่เห็นไหมเออของใหม่ของใหม่นะครับนะ เออ มามามานี่อันนี้คือเราพักเสียงกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเราก็มาดูกันใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆแป๊บหนึ่งนะครับนี่ มาเลยจ้ามาเลยจ้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สี่สิบแปดบาทนะครับก็เรียนเชิญกันได้เลยนะคุณลูกค้าที่อยู่ทางบ้านนะครับช่วงนี้กับรายการพิเศษกันตรงนี้นะครับที่ห้าง Taweekit Supercenter จัดรายการฉลองครบรอบสี่สิบแปดปีทวีกิจกรุ๊ปนะครับเดี๋ยวขอเห็นหน้าโฆษกก่อนแป๊บนึงนี่ไม่ได้เห็นหน้าตัวเองนึกกินข้าวไม่ลงวันวันหนึ่ง <laughs> อ่ารายการสี่สิบแปดปีพี่นางคิดถึงไหมเห็นไหม พี่ปองยิ่งยิ่งยิ่งนะสิบแปด สี่เก้า สามสิบอะไรประมาณเนี้ย บ้าเปล่าสิบแปด สี่เก้า สามสิบมีแต่สิบแปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบปีก็ประมาณนี้แหละโอเคอ่ะรายการเราจะยังอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้วันเอ่อ อ่าพี่จอยไม่เอาปลั๊กมาด้วยล่ะ เออตั้งตัวนี้ก็ได้มีที่เสียบอยู่แล้วก็ตั้งไอ้ตัวนี้หน้า โอเคนะครับตัวนี้ย้ายลำโพงแล้วพี่วีระผมมาย้ายลำโพงมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกหากับ สี่สิบแปด ปี สี่สิบแปด บาทในช่วงนี้ทุกอย่างนะคุณลูกค้านะอย่างนี้ก็ สี่สิบแปด บาทไว้ถ้าผมใส่รู้สึกจะเป็นยังไงคุณผู้ชม สี่สิบแปด บาทมาเลยมาเลยใครที่อยู่ทางบ้านนะติดตามไลฟ์สดตรงนี้แล้วก็มากันเลยนะฮะสี่สิบแปด บาทว่าจะว่าจะใส่ไลฟ์สดแล้วคุณผู้ชมสี่สิบแปด บาทนะจ๊ะมากันมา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 นี่น้องๆหนูๆจ๋าแบบนี้ก็มีนะสี่สิบแปด บาทสี่สิบแปด บาทสองวันจ่ายตังจ้าจ่ายตังเอ่อพี่ อ๋อเครื่องที่สองเลยจ้าเครื่องที่สองเลยก็ได้จ้าเออติดติดต่อเครื่องสองเลยครับโอเคนะ มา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  โอเคโอเคอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวติดตามชมไลฟ์สดในช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้สี่สิบแปดบาทเราค้างไว้ตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวจะเจอกันในช่วงต่อไปไลฟ์สดทวีกิจวันนี้มีทั้งวันมีรายการดีๆให้คุณผู้ชมได้เห็นเพราะว่าเราฉลองครบรอบสี่สิบแปดปี
หนึ่งสอง
สี่สิบแปดบาทโอ้โหมาอีกละ เออวางงั้นเลยพี่จ่อยวางโอเคไหมโอเคไหม
หนึ่งสองสาม
ลำโพงถอยหลังติดก็ได้ไม่เป็นไรหรอกลำโพงดังอยู่ลำโพงตัวนี้ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวนะครับท่านลูกค้านะครับ
เอ
นะครับ
อเดี๋ยวไปปรับเสียงให้ไม่ต้องห่วง
วันนี้เราจัดพิเศษนะครับนาทีทองนาทีถูกนะครับ
ผมเบื่อลูกพี่ผมจะ
ถือว่าถูกมากนะครับ
แน่ดูหน้าดิ
ครับสี่สิบแปดบาทโอ้โห
เอ
สุดยอดเลยครับของวันนะครับวันนี้พรุ่งนี้นะครับ
ผมงอกผมงอกผมงอก
ผมไฮไลท์ไฮไลท์
อะไรอ่าครบรอบสี่สิบแปดปีสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมนะเดี๋ยวนะ
สี่สิบแปดปีนะครับสี่สิบแปดบาทโอ้โห
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
กางเกงขาสั้นกางเกงขายาวไม่เอาไปเลยนะท่านลูกค้าขอเชิญนะครับ
อยู่อ่า นี่นี่นี่ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้แคชเชียร์อยู่ตรงนี้เราก็จัดรายการอยู่ตรงนี้นะ
ท่านลูกค้าเราเมื่อได้ยินประชาสัมพันธ์นะ
นี่จัดรายการอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมนะสี่สิบแปดบาทสี่สิบแปดบาท
ที่ผมอยู่ตรงนี้นะผมจัดนาทีทองในถูกท่านลูกค้านะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วสี่สิบแปดบาทคุณผู้ชมนะ
สี่สิบแปดบาทโอ้โหถูกจริงนะว่าเป็นเกงขาสั้นนะครับ
ก็มี เสาร์อาทิตย์นี้แล้วก็เสาร์อาทิตย์หน้าคุณผู้ชมก็เรียนเชิญกันได้เลยนะครับสี่สิบแปดปีสี่สิบแปดบาทอยู่หน้าแคชเชียร์กันตรงนี้แคชเชียร์เครื่องหนึ่งเครื่องสองอยู่หน้าประชาสัมพันธ์นะครับช่วงนี้ลงไลฟ์สักแป๊บหนึ่งนะครับไปจะเจอกันในช่วงไลฟ์สดในช่วงต่อไปนะครับสวัสดีครับ
กางเกงขายาวกางเกงขาสามส่วนเด็กวัยรุ่น ผู้ใหญ่นะครับเราก็ขายเพียงสี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับโอ้โหถูกจริงนะครับเสื้อยืดคอกลมคอวี แขนสั้นแขนยาวเด็กวัยรุ่นผู้ใหญ่